น่าทำอะไรนะเห็นนะ
เฮ้ยเปล่าไม่ได้ทำอะไร
อ่า
ถอยเว้ย
เฮ้ยจาน
เฮ้ยเก็บมือถือเลยเก็บมือถือเลย แล้วไอ้หน้าตีๆไปไหนเนี่ย ฮะ
ไม่รู้อาจารย์
ยังไม่เห็นเลยจาน
มันหายไปไหนเนี่ยเดี๋ยวก็เช็คข่าวซะเลย
เดี๋ยวมันก็มาอาจารย์รอแป๊บนึงสิ
เออ นั่นไง
เวง
ฮะ
เรียนกันนะ
มาสาว
โอเคตั้งใจเรียนนะ
สวัสดีอาจารย์พี่สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีป๊อป
เป็นไงบ้าง
ไง
เฮ้ย ว่าแต่เมื่อคืนอะ
เดี๋ยวกัน
น้องกิ๊กเป็นไงบ้างวะ
โอ้พี่เด็ด
ไม่เข้าใจอะ
อยู่นี่
เฮ้ยขอดูดีๆเฮ้ยนะ
ไม่ได้ เดี๋ยวก่อนแล้วกัน
เอาพวกคุณคุยกันไม่หยุดเลย เดี๋ยวผมก็ไม่สอนนะนี่ขอตัวสักครู่แล้วกัน
จาน
อาจารย์
ทางนู้น
อาจารย์ไปไหนอ่ะ
เข้าห้องน้ำ
ไม่มีโซแล้วเนาะ
ขี้เกียจ ทุบหมออ้อยได้
เห็นใจอาจารย์หน่อยดิ
อย่างนี้แหละนิดนึงนิดนึง
พี่ไม่อยากรู้เหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
พี่อยากดูอะ
ถามพี่เขา
เฮ้ยอะไรวะ
ไปแว่นไม่ยุ่ง
ไอ้เดี๋ยวพี่
ไม่ยุ่ง
คืนนี้พี่เลี้ยงเปล่า
โอ้
เลี้ยงเลยเหรอ
แน่
ก็ได้ก็ได้
จริงนะ
เอออย่างนี้เคยผิดสัญญาได้เลย
เกี่ยวก้อยลูกผู้ชาย โอเค
เฮ้ย มา
เฮ้ยไม่ยุ่ง
โอ้ย
หูอีห่า ฟ้องน้องกิ๊กซะหรอก
เอายังไม่เลิกคุยกันอีก เดี๋ยวจานสั่งงานเลยเนี่ย
งานอะไรจาน
อะไรจานการบ้านก็เยอะแล้ว
ไปทำแอนิเมชันแล้วกัน
สั่งมาจานก็ไม่ตรวจ
ให้มันเหมือนมาริโออ่ะเคยเล่นมาริโอกันอยู่ใช่ไหม
ไม่เคย
โดดดึงๆอ่ะ เออคนละ45วิ วิธีทำอ่ะก็อยู่บนเว็บ
เว็บรายจาน
เว็บอะไรจาน
LMS ไอ้ยคิดอะไรเนี่ยได้เข้าเคยเข้าป่ะเนี่ย LMS เนี่ย
เคยดิจาน
เฮ้ยมันต้องเคยทุกคนอาจารย์
ชัวร์นะชัวร์นะ
จานดูหน้าผมก่อน
ไม่เคยแน่นอนเลยเนี่ย
เรียน4 รอบแล้วไงจานขอผ่านขอผ่าน
นั่นไง อืม อ่ะ ก็อีกอาจารย์ใจดี นะ
จริงเปล่า
เฮ้ยจริงหรือว่าอยากให้ใจร้าย
ใจดีดีกว่าจาน
ใจดีแล้วกัน
ใจดีแล้วกันอาจารย์จะให้ทำเป็นกลุ่มมีกี่คนเนี่ย
หน้าจานยิ้มอย่าง
สี่ครับ
สี่ครับ
สี่คนใช่ไหม
สี่คนนะครับ
งั้นทำเป็น10 นาทีแล้วกัน
ฮะ
อ๋อ
10 นาที
10เลยเหรอ
เออ
หน่วยจานผิดหรือเปล่า10 วิหรือ10
ทำไมอ่ะ
นาทีนะ
10 นาที
10 นาทีเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
โอ
แม่งแดดชาบูเว้ย
โอ้โหอาจารย์ไม่เข้าใจอะยาว
้ยอย่างนั้น
อีก2 อาทิตย์แล้วกันนะพร้อมส่ง
มาก
โอเคนะ ไปละ
จ้างทำดีกว่าพี่
เฮ้ยไอ้ตีอย่าไม่แต่จะคิด
เฮ้ย
เปล่า
รู้ทันเหรอ
กันเองนี่แฟร์
เดี๋ยวพี่เจตขาดรายได้
เฮ้ยพี่พวกพี่ผมว่าเรามาแบ่งงานกันดีกว่า
เฮ้ย
ดี
เรื่องเนี้ยอย่าเพิ่งซีเรียสอีกตั้ง2 อาทิตย์วันเนี้ยเราไป ผับกันดีกว่า
ที่ไหนพี่
ไปป่ะ
ฮะ
อยู่โน้ผับ
เวล
โอเคนะ see you นะ
เออ
2 ทุ่ม
สองทุ่ม
ที่ไหนที่ไหน
บางบ่อบาร์
อ๋อ
เจอกันไปเฮ้ยป๊อปไปรีบ
ไป
เจอกันเจอกันคืนนี้นะ
เจอกัน
เจอกันเจอกัน
You know I want ya. I know you want me. You know I want ya.
เฮียเฮียพี่เฮีย
อ๋อเหรอเฮ้ยโทษอิงทู
โอ้พี่
เฮ้ย
เหลือที่หนึ่งพี่ว่าขาดใคร
พี่ว่าขาดไอ้แว่น
โอ้ใช่เปล่า
ใช่มันไปไหนอีกวะ
อ้าวมาแล้ว
เฮ้ยลืมคุยกัน
โยซับแหม
เฮ้ย
ซิดซิด
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
ไปพี่
แต่มึงพาน้องกิ๊กมาที่เนี่ยน้องกิ๊กจะไม่รู้เหรอวะ
โอ้ยพี่คิดมากนอนแต่2 ทุ่ม ไม่เจอหรอก
จริงนะ
จริงดิธรรมดา
อ่ะป๊อป เฮ้ย
เฮ้ย
ป๊อป
แหมพูดถึงนี่ของแรงจริงเลยน้องกิ๊ก
ป๊อปอย่าประเจิดประเจ้อ
เพื่อนพี่เยอะ
ป๊อปหันก่อนป๊อป
น้องกิ๊ก น้องกิ้งตัวเองมาทำอะไรหรอ
มึงนั่นแหละมาทำอะไร ในไลน์มาบอกว่านอนตั้งแต่2 ทุ่มแล้วไงนี่ละเมอมาเหรอ
เขาคุยงานนี่ของไอ้แว่น
คุยกันให้รู้เรื่องมานี่
ขึ้นเยอะ
โหดมาก
โหดนะ
เรื่องใครอะพี่
อ๋อคนนั้นเหรอครับเมียมันอะน้องแต่ว่าน้องไม่ต้องกลัวนะ
ทำไมเขาไม่เคยบอกหนูเลยอะ
โอ้น้องแต่ถ้าพี่ว่าน้องอกหักกันแหละแต่ถ้าน้องต้องการคนดามใจอ่ะพี่ยังว่างนะ
หนูก็เลือกนะพี่
เอ้าอีนี่คิดว่าสวยเหรอแต่ก็สวยแหละ เฮ้ยชนกันหน่อยดีกว่าเซ็ง ชนชนเอ้ยออสการ์
Tomorrow
ดิ้งดิ้ง
Tomorrow I have a class morning class.
โอ้ยคลาสมึงกับคลาสกูคนละคลาสไงวะเออโอเคนั่นแหละ
คุยเรื่องงานกันดีกว่าพี่
งานเงินอะไรวะ
ที่จานสั่ง
เฮ้ยไม่รู้จักงานเงินอะไรช่างมันชน อารมณ์นี้
โมแก้วนะ
ทำไม
เดี๋ยวนะ
โอ้ยพวกมึงนี่แม่งพาไล่จริงนอนไป
โมแก้วนะ
ไกลหายป๊อปดีกว่า เฮ้ยป๊อป รีบๆกลับมานะไอ้สองตัวเนี้ยแม่งภาระชิบหาย อะไรของแม่งก็ไม่รู้ เมาแล้วเลื้อน คนหนึ่งแม่งก็เมงดงเมงดองยี่ห้อบะหมี่ยังไงไม่รู้เผยแว่นแม่งเกรียนทำกุญแจหายไปไหนก็ไม่รู้ รีบกลับมาเลยนะจะนอนละ
วันนี้ขี้สบายเฮ้ย
เออ เออเออดี
ทำอะไรเราปะเนี่ย
เมาแล้ว
เฮ้ย
เมื่อวาน เออ What happened? What happened yesterday?
เมื่อคืนน่ะนายทำอะไรเราปะเนี่ย
อ้าวเฮ้ย
เรือ
ยังไม่แต่งตัวนี่ก่อนเนี่ย
ตอนนี้กี่โมง
โอ้พี่ เมื่อคืนเมาเลย
ตอนนี้กี่โมงแล้วอ่ะ
จะสายนะเว้ยกี่โมงแล้ว
กี่โมงแล้วอ่ะ
เฮ้ย
กี่โมงแล้ว
เข้าแล้ว
เฮ้ยไปเถอะเดี๋ยว
เลทแล้วเนี่ย
9โมงแล้ว
เลท
Oh gosh, gosh, we are late.
แต่งตัวไม่เสร็จเลย
Hurry up, hurry up.
โอ้ยทำไมมาช้ากันจังวะ
แหมต้องถามสิ
โทษว่ะเมื่อคืน
ไปไหนมาวะ
เยอะไปหน่อยเจ๊เฮ้ยป๊อป
คืนไปไหนมา
เคลียร์ปัญหาชีวิตมาเคลียร์ไม่รู้เรื่องพี่เลยคุยกันทั้งคืนเลย
กับใครเนี่ย
น้องกิ้งไง
แล้วเป็นไงเคลียร์ได้ไหม
อ๋อ
เคลียร์ได้ดิพี่นี่ไข่นี่ป๊อป
จ้ะ
โปเตโต้
เรื่องแค่นี้
เพราะคนเหรอ
ธรรมดาพี่
เคลียร์ได้ก็ดีแล้ว จานไม่ใหม่วะ
ยังเลย
ว่ามาสายเนี่ย
ขี้เกียจ
เออ
ตอนหลังยาวจานพี่
ฟ้องดีน
ใช่
หักดีนเลยไม่รู้ดูอยู่ปะด้วย
เฮ้ย
อาจารย์
เฮ้ย
We are in the class ready. ใช่ใช่ครับใช่ใช่
เฮ้ย
โอ
เฮ้ย
สวัสดีครับ
้
เฮ้ย
สวัสดีครับ
ไม่ต้องตามสิวะบ้านผลิตโทรศัพท์ไง
ตามไหมขี้เกียจเรียนเนี่ย
ตามทำไมเนี่ย
เอ้ย
ไม่รู้งาน
จานสอนเราได้หรือเปล่าไม่รู้เลย
กูบอกแล้วไงว่ากุญแจไม่ได้อยู่ที่นี่
โอ้พี่ไม่งั้นจะเข้าได้ไงอ่ะผมว่าอยู่ที่นี่แหละ
นั่นกุญแจห้องกูห้องมึงอะหายตั้งแต่อยู่ในบาร์แล้ว
ตายแล้วแล้วนี่รู้จักบาร์ปะเนี่ย
รู้จักเอางี้
ไม่คนรู้จักอ่ะมีหรือเปล่า
เดี๋ยวพี่ถามให้ไอหมูอะเพื่อนพี่เองไอเด็กเสิร์ฟอะ
อ๋อที่เป็น
ไอหนวดเดวาวอะที่เห็นวันนั้นแหละ
อ๋อไปตอนนี้ได้ปะ
เลยรีบอะไร
รีบมากเนี่ยเสื้อผมพี่ดูดิ
กูมีนัด2 ทุ่มที่นู่นเดี๋ยวค่อยไป
พี่โดม โอ้โห
กูซักแล้ว2 อาทิตย์ที่แล้วอะ รังเกียจเหรอเฮ้ยอย่าเพิ่งน่ะเอ้ยมาดูนี่รับรองทีเด็ด
ก็นิดนึง โอ้
นี่
พี่มีอะไรให้ผมดู
ดู ชอบปะล่ะ
โอ้ อ่า
เดี๋ยวยกให้ดูทั้งเครื่องเลยเดี๋ยวของงีบก่อนนะเหนื่อย
พี่ โอ้ เอาเลยเหรอ โอ้ พี่นี่อะไรอ่ะพี่
ของไอ้ป๊อปมันดูไปเถอะ
โอ้นี่ป๊อปดูอย่างนี้ทุกวันเลยเหรอ
งี้แหละหน้าตาก็ดี
โอ้พี่ พี่ พี่ ดูดิ
เฮ้ยมึงดูใจจดใจจ่อมากอะ
มาราธอนเลยแหละ
เอาจริง นี่กี่โมงอะวะ
เฮ้ย3 ทุ่มนะพี่มีอะไรปะเนี่ย
พี่มีนัดว่ะมึงรีบปิดคอมเลยกูรีบ
ตัวเอง
ว่าไงคะ
นี่ก็เป็นไข้อ่ะ
จริงเหรอแล้วแดงมากินเหล้าทำไมทำไมไม่พักอยู่ที่หอ
ไข้เธอไม่ด่านขาดเธอไม่ได้
บ้า อะไรคือไม่รู้
เชี่ย
เฮ้ยนี่ตัวเองด่าเขาเลยเหรอ
เชี่ยนะนอบชอบนะเนี่ยไง
เอ้ยตัวเองเขาขอไลน์หน่อยดิ
คิดมาก เอาไปทำไมมีแล้วไม่ให้อ่ะ
ไลน์ตัวเองไปจนตักรักตัวเองไปจนตายอ่ะ กินกินอ่ะ
เขินเขิน
กินกินกิน
เขาไม่กินแอลกอฮอล์นี่
เฮ้ย นี่นัดกันมาเหรอ
อืมเปล่า นัดอะไรบ้าง
พี่หมูมาหรือยังคะพอดีมารอพี่หมูอะค่ะ
พี่หมู
ป๊อปป๊อปหรือเปล่า เราเชอรี่นะจำได้ไหม
ครับจำไม่ได้
ที่เจอกันที่บีวันนั้นไงแหมเผลอเทียเดียวมีแฟนแล้วเหรอ
ฮะ
ไม่
เป็นเผลอแล้วเจอกันนะจ๊ะ
เขาอธิบายได้ตัวเอง
หมายความว่าไง
หมายความว่าวันนั้นเขาไปกินข้าวเว้ยแล้วเขากินวิปครีมไงแล้วเจอคนนี้เขาก็เลยจำที่วิป
เหรอคะ
อืม
ตัวเองลองหลับตาสิคะ
หลับตา
เห็นอะไรไหมคะ
ไม่เห็นอะไรอ่ะมืด
นั่นแหละค่ะอนาคตของเรา เลิกกันเถอะ
น้องกิ้งอย่าเดินหนีพี่รอพี่ด้วย น้องกิ้ง
เฮ้ยป๊อปไปไหนวะป๊อป เรียกไม่หันหญิงอีก
ให้มัน
อ้าวน้องกิ๊กมานานหรือยังครับเนี่ย
สวัสดีครับ
ที่จะเห็นเขาเลิกกันนะคะ
โอ้โหเดี๋ยวมันก็ดีกันเชื่อพี่ดิ เออ ว่าแต่เราจะหิวกันยังอยากดื่มกันยัง
ก็สักหน่อยก็ยังดีพี่เพิ่งมาเนี่ย
ไอ้น้อง
ครับ
พี่ออส
สวัสดีครับ
สั่งเบียร์หน่อยดิ
ตอนนี้เบียร์หมดครับ
แล้วมีอะไรที่มันเมาบ้างอะ
ตอนนี้หมดทุกอย่างเลยครับ
ร้านมันขายอะไรเนี่ย
ก็ขายเหล้าครับ แต่เหล้าหมด
แล้วพวกนี้คืออะไรอะ
เออ
อันนี้พ็อปครับ เอาไว้ตกแต่งร้าน
ป๊อปอะไร
ไม่รู้
เอางี้เอางี้อย่าเถียงกัน เอาน้ำเปล่ามาสี่แก้ว
ตอนนี้เหลือแก้วเดียวครับ
ทำไมอ่ะ
กินก่อน
โอ้โหโอ้นี่ไงนี่ไง ไม่รู้ใครเหลือ มากินหน่อยไหมเออ ไม่ถามเรื่องกุญแจเขาเหรอ
เออว่ะ
เราจะหาไม่
พี่
ครับ
เมื่อคืนอ่ะ ผมว่าผมทำกุญแจตกที่เนี่ย พี่เห็นมั้งว่ะ
ไม่รู้เรื่องเลยครับ เมื่อคืนพี่เมาเหมือนกันครับ
เอาไงดี
อันนี้หรือเปล่าคะ
เฮ้ยหมายความว่าไง
คุณใช่ครับ
อธิบายมา
ไม่มีอะไรหรอกพี่
กูหวง
จริง ๆ ไม่มีอะไรพี่ แล้วพี่ไปคุยกันตอนไหนเนี่ย
เรื่องนี้ไม่ได้ กูเว้ยวันนั้นอ่ะเข้าห้องน้ำเจอน้องเขา
แล้ว
กูหยิบแฟลชไดรฟ์ขึ้นมากูก็
อ๋อที่เหมือนรถเบนซ์
ใช่ น้องเขาเลยคิดว่ากูขับเบนซ์เว้ยกูก็เลยขอ
นี่คือพี่หลอกเขา
คุยอะไรกันนะคะ
อ๋อเปล่าครับคุยกันเรื่องอนาคตว่าจะส่งงานเมื่อไหร่ดี อาจารย์ก็จะให้ผ่านหรือเปล่าอันเราอย่าอะไรเลยชนกันดีกว่าครับเสียเวลา น้ำเปล่าชัด เอ้าไม่ไป toilet เหรอ
ไม่ไป
โอเค
เบาดิป๊อป
เป็นไรมา
เสียใจ
เป็นไรเป็นไรเกิดอะไร เฮ้ยนั่นปลานั่นปลาปาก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 
ผิดที่ กินลงไปเลย
หมอแก้วนะ
เหล้ายังจืดอ่ะพี่
น้ำเก๊กฮวย วันนี้ไม่มีเหล้า
ใช่
แม่งเปิดร้านอะไรไม่รู้
เลิกกันแล้วพี่
ทำไม
เอาน้องกิ๊กอย่านิ่งครับชนครับ
ใจเย็นนะบ๊อบ
ใจเย็นใจเย็น
เนี่ยรู้ป่ะ รู้ป่ะ หล่อๆมึงอะหาได้อีก โต๊ะข้างเขามองนานแล้ว เสื้อดำอะเสื้อดำอะ
เนี่ยเหรอ
เออ
ต้นเหตุพี่ เลิกกันเพราะเนี่ยแหละ
เสน่ห์แรงจังเลยแม่คุณ เอางี้ พี่ว่านะ เราดื่มน้ำเปล่าหมดกองเนี้ยหรือน้ำเก๊กฮวยก็ไม่แน่ใจไม่รู้แม่งผสมอะไรมาให้รู้ไปชนอีกแล้ว
ไม่ต้องกิน
โอ้
เปลือง